สวัสดีจ้าพ่อพ่อกับซอมนางเอกฟินแลนด์นี่แล้วมื้อนี้นั่งมากินข้าวน้ำเอื้อยเพิ่นจ้าเอื้อยเพิ่นเฮ็ดลาบสุกินนี่จ้าก้อยที่นางเอกว่าอยากกินได้กินแล้วนะจ้า ผักเข้ากับมี ผักร้านค้าในตลาดใกล้ๆนี่แหละจ้ามาจ้าเฮามาเมียนมัน ใหญ่เพิ่นบ่กล้าเว้าใหญ่เพิ่นบ่กระดุกกระดิกเลย <laughs> ให้นางเอกเว้าคนเดียวเพิ่นว่าเพิ่นว่าญาติรัศมีว่าสู่นางเอกว่าซั่น เพราะเพิ่นกินลาบสุกจ้าเพิ่นบ่กินดิบ นางว่าระวังนะไผกินสุกมันบ่ดีซั่นนางว่า
อ่ะต้มแซ่บเนื้อเปื่อย
ต้มแซ่บต้มแซ่บต้มไม่แซ่บก็มาจ้าโอ้ติด โอ้ติมันถ้วยใหญ่เนาะ ดูเหมือนจะเป็นอุยุอาญานะเราเนี่ย
ซ่อนซ่อนมันเพิ่ม
ไปขอกล่องน้ำดอกเด้อ
แต่สิพูดหน่อยขึ้นนางเอกนั่นล่ะอ้าว
มาจ้ามากินข้าว
เจลจ้ะเจล
กินข้าวแล้วกินลาบแล้วก็ยังไม่ยาวเขามาจ้าพี่อ่ำ เลย
ย่านกล้องเห็นแต่แม่ดอกแล้ว
ก็ต้องย่านค่ะ เอาเพื่อเอาไว้ไก่แท้แต่ผู้กินแก้วนะน่ามากินลาบมันจะไม่กินแก้วอยู่เนาะโอ๊ย
เจ้านี่ก็แซ่บเจ้าปลาแดกปลาร้าชับปลาร้าชับ
ใจมาหน่อยขอไปเข้ามา
นางเอกอะไป
คำแรกแห้งหมานจ้ะ
เอากล่องของเขา
นี่ปลาร้าซับ ปลาร้าซับอินเตอร์จากอุดรธานีบุดเด้อ
เดี๋ยวเฮ็ดคนอีกแล้ว
โอ๊ยเราไปตั้งหลายความจะลืมเปิดกล้อง
มันบ่เห็นหน้าเธอ
เห็นมันแน่นโหรถไปอีกมากล่องคุณนาย
เราได้อยู่จ้า
คุณนายคุณนายมาเนี่ย เอาจัดให้
อืม ใจมันยากมันซ่าเนาะตัวจะได้แต่ละรูปละรีบ แก้วประแดกจ้า กินอะไรก็บอกกินอะไรก็ถ่ายสมัยนี้
อืม ถูกต้อง
นั่งหอติบเขาหน่อยมาพร้อมจ้ะนั่งหนึ่งมาตาบ้าน หน้ามาตาโตแล้วหัวใจโซ่ๆนี่แหละมากินก้อย ไม่ไหวกินดีมันน่าหรอกจ้ะไม่แต่น่ากิน
โชว์บอกพริกหน่อยใหญ่เขาได้น่ะเออ
อืม อืม
ขายแคบหมูให้ได้ด้วยจ้าถุงละห้าบาท
อ่ะ นั่นสิไปมีเวลาแพ็กตวงหมอเนาะ
โฆษณาเอาแค่มองไปโฆษณาน้ำตัวแม่ว่านะ
รีวิวแคบหมูให้แน่เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยที่โชคนี้เหรอ เอ้ามันหายไปไหนถุงนึงเหรอต้อย
อะไรคะ
อืม
โอ้ยน้ำหอนลวกลิ้น
เอ้า
เอ้ยเพิ่นอันอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดแคบหมูขายแล้วนะจ้าเนี่ย ถุงละห้ายูโรจ้า ผู้ใดสนใจก็ สั่งซื้อเลยนะจ้า
คนที่หาก่อน
นางเอกก็กินกันสิอิ่มแล้ว
กดเลยสามศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อืมทำยังไง
กดขีดกดสีแดงขีด
อืม
กดสามศูนย์ศูนย์ หันมาไว้ Thank you.
อิ่มแล้วล่ะค่ะ กินหลายแล้ว
อันแรกเป็นของเรา อันที่สองเป็นของลูกค้าทำอะไรแกไม่ จ้ะไม่ใช่จ้ะอันแรกเป็นของเราอันที่สองเป็นของลูกค้ากดออกปุ่มสีเขียว
อืม
จ้ะ
พาอย่างนั้น
เสร็จแล้วไหมลูกค้า จ้ะ ตีออกเสียเสีย
เด้อกิน
ทำยังไงจ้ะ
กดสามศูนย์ศูนย์
ก้อยสิ้น
ยั่วจะมา หาคำว่ายั่วจะมายั่วมา ยั่วมา
เออ
มันในเบิดอยู่
แม็ก
พี่ไปเห็นนั่งกินหมกพริกก็ได้บอกก็เลยเปิดถุงหมกพริกอีกจ้ะ โอ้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 ยกูระอยากแล้วแม่เขาเฮียทำทำเขาเฮียแล้ว นั่งคือเอิญดูจำมาเด้อใครกินเขาน้ำก็ได้
อืม เด้อฉัน
อืม คุณอาจารย์บักนั่งคุยด้วย เดี๋ยวหน่อยๆนึง
เต็มจานเหลือเท่าไหร่ละ
เต็มจานแล้วนี่แหละมิตรหน้าเอ็ดกินพี่เพิ่นกับซิววับแบบวับแบบมาซื้อนั่งคุยเอาคุยเอา จากย่ามไหนนั่งจะได้กินอีกบุ สำหรับคลิปนี้นั่งกันพาพี่น้องมากินข้าวนอกบ้านนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้นางเอกฟินแลนด์น้ำมันด้วยจ้าสวัสดีจ้า
เออ